อายุธบอกชาลูว่าราโนพูดถูกที่เธอควรจะแต่งงานได้แล้วชาลูถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาอายุธถามว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ชาลูบอกเธออยากให้เขาหยุดพูดเพราะมันมีแต่ทำให้เธอโกรธอายุธถามว่าแล้วจะให้เขาทำอย่างไรเพราะมีผู้ชายมาถามเขาเกี่ยวกับเธอและต้องการเธอเป็นแฟนชาลูถามว่าใครอายุธถามว่าเธอสนใจอย่างนั้นหรือผู้ชายคนนั้นขอเบอร์โทรของเธอด้วยชาลูบอกให้เขาให้เบอร์โทรของเธอแก่ผู้ชายคนนั้นและเดินจากไปวิกเตอร์กับเดวิดอยู่ที่ทางเดินได้ยินเสียงจาดับตามพวกเขามาจึงรีบไปซ่อนตัวจาดับคิดว่าเขาไม่ควรจะโกรธนักบวชคนนั้นเพราะครอบครัวโอเบอรอยเชื่อในเรื่องศาสนามากถ้ามีอะไรผิดพลาดเขาก็จะถูกกล่าวหาได้ดังนั้นเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างจากนั้นจาดับได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าถามว่าตอนนี้พวกโจรอยู่ที่ไหนเขาจึงตอบกลับไปว่าเขากำลังตามหาอยู่เขาคิดว่าพวกโจรจะต้องอยู่ที่บ้านนี้เพื่อเอาเพชรของจริงเขาได้วางกำลังเอาไว้รอบบ้านแล้วและถ้ามีอะไรน่าสงสัยเขาจะรายงานไปหัวหน้าบอกให้จาดาบรีบจับกุมพวกโจรให้ได้ไม่อย่างนั้นเขาจะเสียชื่อเสียงจาดาบบอกพวกเขาจะต้องจับโจรได้อย่างแน่นอนวิกเตอร์กับเดวิดแอบได้ยินจาดาบคุยโทรศัพท์กับหัวหน้าเดวิดบอกให้วิกเตอร์รีบไปเอาเพชรมาและหนีไปจากที่นี่วิกเตอร์ถามว่าสร้อยข้อมือที่มีเพชรของจริงอยู่ที่ไหนเดวิดบอกอยู่ที่ลัศมีวิกเตอร์ถามว่าแล้วลัศมีอยู่ที่ไหนเดวิดบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันทันใดนั้นบาวินเดอร์กับกุดดูเข้ามาหาทั้งสองบาวินเดอร์แสดงรูปถ่ายของลัศมีให้วิกเตอร์ดูถามว่าเขาเห็นลัศมีครั้งสุดท้ายที่ไหนวิกเตอร์บอกเขารู้ว่าบาวินเดอร์มาที่นี่ทำไมบาวินเดอร์ไม่ควรพูดว่าลัศมีเป็นของตัวเองบาวินเดอร์บอกเขาเห็นลัศมีมานานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอจะต้องเป็นของเขาเดวิดบอกว่าลัศมีเป็นของพวกเขาบาวินเดอร์ไม่พอใจและวางยาสลบวิกเตอร์กับเดวิดกุดดูบอกพวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำแบบนี้บอกให้บาวินเดอร์สนใจเฉพาะเรื่องการลักพาตัวลัศมีเท่านั้นบาวินเดอร์บอกถ้าเขาปลอมตัวเป็นนักบวชลัศมีก็จะต้องอยู่ใกล้ๆเขาเขาก็จะสามารถลักพาตัวเธอได้กุดดูกล่าวชื่นชมแผนการของบาวินเดอร์ในห้องครัวลัศมีดูสร้อยข้อมือที่ริชีมอบให้เธอและยิ้มอย่างมีความสุขริชีมาหาเธอถามว่าเธอกำลังคิดถึงเขาอยู่อย่างนั้นหรือลัศมีปฏิเสธด้วยความเขินอายและจัดขนมใส่ถาดริชีถามว่าทำไมเธอถึงประมาเวลาที่เขาอยู่ใกล้ๆลัศมีอ้ำอึ้งบอกเธอไม่รู้ว่าเขาจะมาที่นี่ริชีบอกลัศมีว่าเขาจะอยู่กับเธอเสมอให้เธอยิ้มลัศมียิ้มและหันหน้าหนีจากนั้นเธอหยิบของบนหลังตู้บอกเขาว่าเธอกลัวว่ามันจะหกกระจายไปทั่วเหมือนครั้งก่อนริชีบอกมันจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะเขาจะช่วยเธอจากนั้นเขาโอบเอวเธอและยกเธอให้ยืนขึ้นบนเก้าอี้ ลักษมีสบตาเขาและเอื้อมมือไปหยิบขวดโหลมาริชกาผ่านมาเห็นทั้งสองอยู่ใกล้ชิดกันก็ไม่พอใจคิดว่าเธอจะต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของบาวินเดอร์และหลังจากนั้นทั้งสองจะต้องแยกจากกันตลอดไปมาริชกาโยนกระถางต้นไม้ให้ตกแตกและเดินจากไปลักษมีออกมาดูนอกห้องครัวและไปหาไม้กวาดมาทำความสะอาด ทางด้านอายุธถามชาลูว่าเขาควรจะให้เบอร์โทรของเธอแก่ผู้ชายคนนั้นอย่างนั้นหรือชาลูบอกให้เขาไม่ต้องวิตกกังวลเพราะเธอจะบล็อกเบอร์โทรผู้ชายทุกคนที่ได้เบอร์โทรของเธอไปอายุถามว่าถ้าเธอเกิดชอบผู้ชายคนนั้นขึ้นมาแล้วจะทำอย่างไรชาลูถามว่าแล้วตัวเขามีปัญหาอะไรอายุถามว่าเธอมีความคิดหรือไม่ถ้าเธอไปชอบคนที่ไม่ดีแล้วจะทำอย่างไรชาลูถามว่าทำไมเขาถึงชอบถามคำถามที่ไม่มีเหตุผลและเธอไม่ได้ชอบคนแบบนั้นอายุธบอกเขารู้จักเธอดีชาลูบอกเธอแยกออกว่าคนไหนดีหรือไม่ดีอายุธบอกว่าเธอนั้นไร้เดียงสาและไม่เข้าใจโลกถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอเขาก็จะไม่ไปช่วยเธอและไม่ว่าเธอจะชอบใครก็ตามก็ให้เธอพามาแนะนำให้เขารู้จักก่อนเขาจะดูให้ว่าคนคนนั้นดีหรือไม่ชาลูเดินเข้ามาใกล้ถามว่าเขาเมาเหล้าหรือเปล่าถึงทำให้พูดจาแบบนี้อายุธบอกเขาเป็นห่วงเธอแต่ดูเหมือนเธอจะไม่เข้าใจชาลูบอกให้เขาไม่ต้องกังวลเพราะเธออยู่คนเดียวโดยปราศจากเขามาหลายปีได้และเธอยังไม่คิดที่จะแต่งงานจนกว่าเธอจะเจอคนที่ดีอายุธโล่งใจบอกเขาคิดว่าสมัยนี้มันไม่ง่ายที่จะหาคนดีๆชาลูถามว่าเขาคิดว่าผู้ชายทุกคนจะเป็นเหมือนเขาอย่างนั้นหรือจากนั้นชาลูก็เดินไปคิดว่าตั้งแต่อายุแต่งงานกับอนุชกาอารมณ์ขันของเขาก็หายไปอนุชกาอยู่ที่มุมหนึ่งของบ้านสงสัยว่าทำไมบาวินเดอร์ถึงยังไม่ลักพาตัวลักษมีไปอีกเพราะชาลูจะได้ออกไปจากชีวิตของเธอด้วยเธอจะต้องไม่ปล่อยให้เรื่องนี้อยู่เหนือการควบคุมของเธอคาริชมากับคีรันเห็นอนุชกาดูกระวนกระวายจึงถามว่าทำไมถึงมานั่งอยู่คนเดียวอนุชกาบอกลักษมีทำให้เธอวิตกกังวลและเธอทนไม่ได้ที่ลักษมีอยู่ในบ้านหลังนี้คาริชมาถามว่าลักษมีทำอะไรลงไปอนุชกาบอกชาลูอยู่ที่นี่และเธอไม่สามารถจัดการชาลูได้คีรันถามว่าเกิดอะไรขึ้นอนุชกาบอกถ้าเรื่องนี้สามารถเกิดขึ้นกับมาริชกาได้มันก็สามารถเกิดขึ้นกับเธอได้เช่นกันอายุธก็จะต้องหลุดมือจากเธอไปเหมือนที่ริชีหลุดมือจากมาริชกามาริชกาผ่านมาได้ยินก็ไม่พอใจบอกให้อนุชกาพูดในสิ่งที่ต้องการต่อหน้าเธอไม่ใช่จะพูดลับหลัง